สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า นวัตกรรมผิดแปลก ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรม ซึ่งหมายถึงการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆบัญญัติไว้เป็นจำนวนมาก แต่น่าเสียดายที่สิ่งใหม่ๆเหล่านั้น ส่วนใหญ่เป็นนวัตกรรมผิดแปลกเสียมากกว่า ไม่ต้องดูอื่นไกล เฉพาะหมวดรัฐสภาในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพียงหมวดเดียว จะพบว่ามีนวัตกรรมผิดแปลกที่ว่าอย่างน้อย สิบสาม ข้อด้วยกันดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลฎีกา หรือองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ สามารถเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญได้เอง โดยไม่ต้องผ่านคณะรัฐมนตรี ข้อ สอง ให้ศาลหรือองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ สามารถเสนอร่างพระราชบัญญัติต่อสภาผู้แทนราษฎรได้เอง โดยไม่ต้องผ่านคณะรัฐมนตรี สาม ให้เสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญทุกฉบับ โดยไม่ต้องสนใจว่าสส สว หรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีจะเห็นอย่างไร ข้อ สี่ ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีอิสระในการตั้งกระทู้ถาม อภิปราย หรือแม้แต่ลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคของตัวเอง โดยไม่ต้องฟังมติพรรคที่ตนสังกัด ข้อ ห้า กำหนดบังคับไว้ในรัฐธรรมนูญว่าคณะรัฐมนตรีต้องจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ให้เพียงพอกับการบริหารงานของรัฐสภา ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลยุติธรรม ศาลปกครอง และองค์กรตามรัฐธรรมนูญ และถ้าในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีของสภาผู้แทนราษฎร ศาลและองค์กรเหล่านั้นเห็นว่า งบประมาณรายจ่ายที่ได้รับจัดสรรยังไม่เพียงพอ ก็สามารถเสนอขอแปรยติขอเพิ่มงบประมาณจากคณะกรรมาธิการได้โดยตรง โดยไม่ต้องยื่นผ่านคณะรัฐมนตรี ข้อ หก หากรายจ่ายใดไม่สามารถจัดสรรงบประมาณให้แก่หน่วยราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐได้โดยตรง ให้จัดไว้ในรายการรายจ่ายงบกลาง โดยต้องแสดงเหตุผลและความจำเป็นในการกำหนดงบประมาณรายจ่ายงบกลางนั้นด้วย ข้อ เจ็ด ในระหว่างเวลาที่ประเทศอยู่ในภาวะสงครามหรือการรบ คณะรัฐมนตรีมีอำนาจโอน หรือนำรายจ่ายที่กำหนดไว้สำหรับหน่วยราชการหรือรัฐวิสาหกิจใด ไปใช้ในรายการที่แตกต่างจากที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายได้ทันที เพียงแต่ให้รายงานให้รัฐสภาทราบโดยไม่ชักช้า ข้อ แปด ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ หรือสสและสวรวมกันจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ สามารถเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ถือว่าแปลกปลอมสองต่อ ต่อแรกคือให้สวมีสิทธิเสนอร่างกฎหมายได้ ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน ต่อที่สอง ให้สวซึ่งมาจากการสรรหามีสิทธิเสนอร่างกฎหมายได้เท่าๆกับสวเลือกตั้ง ข้อ เก้า ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน สามารถเสนอร่างพระราชบัญญัติต่อสภาผู้แทนราษฎรได้โดยไม่ต้องขอมติพรรคที่ตนสังกัดเสียก่อน ข้อ สิบ ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้า หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภารวมกันจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้า สามารถเสนอญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต่อรัฐสภาได้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามารถเสนอญัตติขอเพิ่มญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ โดยไม่ต้องขอมติพรรคที่ตนสังกัดเสียก่อน สิบเอ็ด สภาผู้แทนราษฎรต้องวิเคราะห์และพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าวัน นับแต่วันที่ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวมาถึงสภาผู้แทนราษฎร สิบสอง คณะกรรมาธิการสามัญและคณะกรรมาธิการวิสามัญของสภา มีอำนาจออกคำสั่งเรียกเอกสารจากบุคคลใดหรือเรียกบุคคลใดมาแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความคิดเห็นในกิจการที่คณะกรรมาธิการกำลังพิจารณาสอบสวนหรือศึกษาอยู่ได้ โดยให้คำสั่งเรียกดังกล่าวมีผลบังคับตามกฎหมาย แต่คำสั่งดังกล่าวนั้นมิให้ใช้บังคับกับผู้พิพากษาตุลาการผู้ตรวจการแผ่นดินหรือกรรมการในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ สิบสาม บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาต้องเปิดเผยให้สาธารณชนทราบโดยเร็วแต่ต้องไม่เกิน สามสิบ วันนับแต่วันที่ครบกำหนดต้องยื่นบัญชีดังกล่าว ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่านวัตกรรมผิดแปลก ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ